จับตาปปช.โดนคุกเองผิดมาตรา 157 เปิดไทม์ไลน์สอบเอื้อทักษิณอืดครบปีแล้วเจอประชาชนล่าชื่อและสสชงประธานศาลฎีกาฟันจากที่หลายหน่วยงานหลายองค์กรค่ะมีการยื่นหนังสือต่อปปช.ให้ทำการตรวจสอบกรณีการเอื้อประโยชน์ต่อทักษิณโดยมีทั้งข้าราชการเจ้าหน้าที่ของกรมราชทัณฑ์และโรงพยาบาลตำรวจซึ่งที่ผ่านมาค่ะก็นับว่านานมากแล้วแต่ก็ยังดูเหมือนว่ายังล่าช้าอยู่ทั้งนี้ค่ะทีมข่าว The Truth ก็ได้มีการตรวจสอบค่ะถึงการทำงานของปปช.ต่อกรณีของนายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีก็พบว่าเมื่อวันที่ 16 มกราคม 2567 เครือข่ายนักศึกษาประชาชนปฏิรูปประเทศไทยหรือว่าคปท.นำโดยนายพิชิตชัยมงคลนายณเซอร์ยีมะแกนนำคปท.มีการยื่นหนังสือค่ะต่อนายนิวัฒชัยเกษมมงคลเลขาธิการคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือว่าปปช.ขอทราบความคืบหน้ากรณีเมื่อวันที่ 27 กันยายน พ.ศ. 2566 ที่ได้มีการยื่นเรื่องร้องเรียนขอให้ปปช.ดำเนินการตั้งคณะทำงานขึ้นไต่สวนข้าราชการที่เกี่ยวข้องทั้งอธิบดีกรมราชทัณฑ์รองอธิบดีกรมราชทัณฑ์ในฐานะโฆษกกรมราชทัณฑ์ปลัดกระทรวงยุติธรรมรวมทั้งนายแพทย์ใหญ่โรงพยาบาลตำรวจและนายแพทย์ที่โรงพยาบาลราชทัณฑ์เหตุใดละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 157 กรณีการรักษาตัวของนายทักษิณที่โรงพยาบาลตำรวจว่าปปช.มีการดำเนินการคืบหน้าไปอย่างไรบ้างมีการตั้งคณะไต่สวนเบื้องต้นหรือกำหนดประเด็นการไต่สวนอย่างไรพร้อมทั้งมีการขอค่ะให้ทำการเร่งดำเนินการทางคดีอย่างเร่งด่วนและมีการยื่นเพิ่มเติมในวันนี้ขอให้พิจารณาไต่สวนดำเนินคดีกับนายสหการเพชรนรินทร์อธิบดีกรมราชทัณฑ์คนปัจจุบันว่าเข้าข่ายปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่เนื่องจากไม่เร่งนำตัวผู้ต้องขังกลับเรือนจำหรือร่วมการปฏิบัติหน้าที่มิชอบโดยการขยายเวลารักษาตัวนอกเรือนจำของนักโทษเด็ดขาดชายนายทักษิณทั้งที่เป็นเพียงการเฝ้าระวังอาการซึ่งไม่มีเหตุผลและระเบียบในการนอนรักษาตัวต่อนอกเรือนจำโดยนายนิวัฒชัยกล่าวว่านับตั้งแต่รับเรื่องดังกล่าวมาก็มีหลายหน่วยงานที่เข้ามาร้องเรียนด้วยเช่นกันทางปปช.ไม่ได้นิ่งนอนใจและทำตามกระบวนการขั้นตอนขณะนี้อยู่ในกระบวนการตรวจรับและอยู่ระหว่างการตรวจสอบปปช.ได้มีหนังสือไปถึงหลายหน่วยงานเช่นกรมราชทัณฑ์เรือนจำและโรงพยาบาลตำรวจเป็นที่เรียบร้อยแล้วจะเชิญผู้ที่เกี่ยวข้องเข้ามาให้ถ้อยคำประกอบกับการดำเนินการเกี่ยวกับเรื่องนี้มีบางหน่วยงานได้มีการส่งหนังสือชี้แจงข้อเท็จจริงกลับมาแล้วส่วนกรอบเวลาดำเนินการจะอยู่ที่ 180 วันแต่โดยหลักไม่ได้ขึ้นอยู่ที่กรอบระยะเวลาเป็นเพียงกรอบเร่งรัดของเจ้าหน้าที่เพราะเรื่องนี้จะต้องนำข้อเท็จจริงมาตรวจสอบก่อนว่ามีหลักเกณฑ์อะไรในการพิจารณาและกฎระเบียบเป็นอย่างไร หลังจากนี้จะเชิญหน่วยงานผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องเข้ามาให้ถ้อยคำและหากได้ข้อสรุปว่าจะมีการชี้มูลความผิดหรือไม่ก็จะแจ้งให้ทราบต่อไปด้านนายพิชิตคปท.มีการกล่าวว่าการหารือในวันนี้ได้มีการพูดถึง2เรื่องที่ได้มีการไปยื่นเรื่องแรกได้รับคำชี้แจงว่าอยู่ระหว่างการทำหนังสือไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องส่วนเรื่องที่2ที่ร้องกล่าวโทษอธิบดีกรมราชทัณฑ์คนปัจจุบันในประเด็นการรักษาตัวของนายทักษิณ 120 วันและการขยายเวลาการนอนรักษาตัวโดยอ้างเหตุการเฝ้าระวังซึ่งการเฝ้าระวังไม่ได้อยู่ในระเบียบของการนอนรักษาตัวนอกเรือนจำดังนั้นการกระทำในลักษณะดังกล่าวอธิบดีกรมราชทัณฑ์จะต้องเป็นผู้รับผิดชอบขณะที่นายนัสเซอร์ค่ะมีการกล่าวถึงการรณรงค์ล่ารายชื่อประชาชน 20,000 รายชื่อเพื่อที่จะยื่นต่อประธานรัฐสภาตรวจสอบก่อนจะยื่นเรื่องต่อประธานศาลฎีกาเพื่อตั้งคณะกรรมการไต่สวนการทำงานของปปช.นั้นตอนนี้ยังคงดำเนินการอยู่และภารกิจที่จะไปตามพื้นที่ต่างจังหวัดยังคงเหมือนเดิมส่วนของการรวบรวมเสียง1ใน 5 ของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรหรือ 150 คนเพื่อนำเสนอประธานรัฐสภาประธานยื่นเรื่องต่อให้ประธานศาลฎีกาเพื่อให้ตั้งคณะทำงานการไต่สวนของปปช.นั้นกำลังประสานงานไปยังฝ่ายค้านและผู้ที่เกี่ยวข้องแต่ในตอนนี้ยังคงอยู่ในช่วงของการหารือกับคนที่ประสานงานอย่างไรก็ตามค่ะทีมข่าว The Truth ก็ได้มีการติดตามความเคลื่อนไหวของปปช.ก็พบถึงท่าทีล่าสุดเมื่อวันที่ 4 สิงหาคมที่ผ่านมาโดยนายนิวัฒน์ชัยกล่าวว่าอยู่ระหว่างการตรวจสอบข้อเท็จจริงและรวบรวมพยานหลักฐานของคณะทำงานไต่สวนที่ทำหน้าที่ในการตรวจสอบข้อเท็จจริงและทบทวนพยานหลักฐานส่วนจะใช้ระยะเวลาในการพิจารณาเรื่องนี้นานแค่ไหนนั้นยังไม่สามารถตอบได้เพราะเป็นอำนาจของคณะทำงานไม่สามารถก้าวล่วงได้แต่ยืนยันว่าการทำงานของปปช.ไม่ล่าช้ายันว่าการพักโทษของนายทักษิณไม่มีผลต่อการพิจารณาในเรื่องร้องเรียนที่มีการเข้ามายังปปช.หากมีการกระทำความผิดเกิดขึ้นปปช.จะดูณวันที่เกิดเหตุนอกจากนี้เลขาปปช.ยังมีการกล่าวยืนยันไม่ได้มีการถ่วงดุลทุกอย่างอยู่ที่ข้อเท็จจริงพยานหลักฐานต่างๆที่มีการรวบรวม